จงอย่าล้มเลิกอะไรง่ายๆ และจงมุ่งมั่นไปยังจุดหมาย จนกว่าประสบความสำเร็จ สวัสดีครับ โฟนตุงสตอรี่วันนี้ขอเสนอเรื่องราวของประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของ แอร์เบ ไลป์ซิก ที่แลกมาด้วยความเกลียดชัง เว็บเดียวที่เรามั่นใจตามไลน์แอดด้านล่างที่คุณเห็น ถ้าใครสนใจกดเข้าไปลุยกันได้เลยครับ แอร์เบไลป์ซิกนะครับผงาดคว้าแชมป์ฟุตบอลเดเอฟเบโพคาลได้สำเร็จ ด้วยการชนะจุดโทษไฟบวกไป 4-2 หลังจากที่ 120 นาทีเสมอกันมา 1-1 ซึ่งการคว้าแชมป์ครั้งนี้ของ แอร์เบ ไลป์ซิก ถือเป็นการคว้าแชมป์รายการเมเจอร์แรกของสโมสรด้วย นับว่าเป็นความสำเร็จที่สุดยิ่งใหญ่ หลังจากก่อตั้งสโมสรมา 13 ปี ผมเชื่อนะครับว่าคุณผู้ชมอาจจะรู้สึกแปลกใจกับชื่อคลิปว่าทำไม แอร์เบ ไลป์ซิก ถึงมีแต่คนรุมเกลียด ซึ่งในคลิปนี้เราจะไปดูกันนะครับ สำหรับชื่อเต็มๆของ แอร์เบ ไลป์ซิก นั่นก็คือ Rasenballsport Leipzig แต่ก็เป็นที่รู้กันดีนะครับ แท้จริงแล้วก็คือ Red Bull Leipzig นั่นเอง Red Bull นะครับคือบริษัทที่ทำการตลาดผ่านกีฬาหลายๆชนิด ซึ่งก็รวมไปถึงกีฬาอย่างฟุตบอลด้วย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ แทนที่ Red Bull จะเลือกเป็นสปอนเซอร์หรือสนับสนุนทีมแบบผู้สนับสนุนรายอื่นๆ แต่พวกเขามีความต้องการที่จะซื้อทีมฟุตบอลเป็นของตัวเอง Red Bull ซาบวกครับกลายเป็นสโมสรฟุตบอลทีมแรกในเครือของ Red Bull หลังจากมีการเทคโอเวอร์สโมสรออสเตรียซาบวกในประเทศออสเตรียปี 2005 จากนั้นมาครับ Red Bull ก็ขยายสาขาทีมฟุตบอลของตัวเองไปทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นนิวยอร์ก Red Bull Red Bull บราซิล และก็ Red Bull กาน่าเป็นต้น แม้ว่า Red Bull นะครับจะมีสโมสรในเครือมากมาย แต่เป้าหมายสำคัญของพวกเขา นั่นก็คือการมีสโมสรของตัวเองอยู่ใน 5 ลีกใหญ่ของยุโรป เพราะ Red Bull ต้องการมีสโมสรในเครือของพวกเขาเป็นทีมขาประจำในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และคงไม่มีลีกไหนเหมาะสมไปกว่าบุนเดสลีกาอีกแล้ว เนื่องจากอยู่ใกล้กับออสเตรีย ซึ่งการเทคโอเวอร์สโมสรในเยอรมันนะครับมีอุปสรรคอยู่ตรงที่ฟุตบอลเยอรมันมีกฎ 50+1 นั่นคือให้สโมสรฟุตบอลต้องถือหุ้นใหญ่โดยแฟนฟุตบอลเท่านั้น ยกเว้นบางสโมสรที่ได้รับการยกเว้นเป็นกรณีพิเศษ แต่เรดบูลฉลาด พวกเขาหาช่องว่างของกฎนี้ ด้วยการไปซื้อสโมสรฟุตบอลที่อยู่ในระดับ 5 ของเยอรมัน หรือกึ่งลีกอาชีพ ที่กฎ 50+1 ไม่ได้มีบทบาทในระดับนั้น และนี่ก็คือต้นตอสำคัญที่ทำให้แอร์เบไลป์ซิกเป็นที่จงเกลียดจงชังมาจนถึงทุกวันนี้ SSV มาครันชตัดคือสโมสรที่ถูก Red Bull Takeover ในปี 2009 และก็ตั้งชื่อใหม่ของสโมสรเป็น แอร์เบ ไลป์ซิก ซึ่งเหตุผลที่สโมสรใหม่ไม่ใช้ชื่อ Red Bull เหมือนกับทีมอื่นๆ นั่นก็เพราะว่าฟุตบอลเยอรมันไม่อนุญาตให้ใช้ชื่อสปอนเซอร์เป็นชื่อสโมสรในทุกลีก ยกเว้นเพียงแค่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเพียงทีมเดียวเท่านั้น ซึ่งเลเวอร์คูเซ่นได้รับการยกเว้นเนื่องจากสโมสรแห่งนี้ถูกก่อตั้งโดยพนักงานของบริษัทขายยาไบเออร์ สำหรับ แอร์เบ ไลป์ซิก พวกเขาใช้ชื่อคำว่า แอร์เบ ซึ่งย่อมาจากคำว่า Rasenballsport ซึ่งทุกคนก็รู้กันดีครับว่ามันมาจาก Red Bull หลังจากการเทคโอเวอร์ในปี 2009 แอร์เบ ไลป์ซิก ใช้เวลาเพียงแค่ 7 ปีเท่านั้นครับ ในการไต่จากลีกระดับ 5 ของเยอรมันขึ้นสู่ลีกสูงสุดของประเทศอย่างศึกบุนเดสลีกาซึ่งนั่นก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ เพราะว่า แอร์เบ ไลป์ซิก มีการวางแผนที่จะทำให้สโมสรแห่งนี้ก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจของวงการลูกหนังเยอรมัน พวกเขามีผู้บริหารและโค้ชฝีมือดีๆ เข้ามาทำงานหลายคน ไม่ว่าจะเป็นราฟ รังนิก ผู้มาปูรากฐานให้กับทีม ราฟ ฮัสเซอร์ฮุตเทิล ยูเลียน นาเกลมัน และอีกหลายๆคน จนมาถึงคนล่าสุดนะครับ โดมินิโก เตเดสโก กุนซือคนปัจจุบันที่สามารถพาทีมคว้าแชมป์ฟุตบอลเดเบโพคาลได้สำเร็จ แอร์เบไลป์ซิกนะครับเขียนหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ของตัวเองได้อย่างสุดยอด ซึ่งนับตั้งแต่ที่แอร์เบไลป์ซิกขึ้นมาเล่นในบุนเดสลีกาปี 2016 พวกเขาไม่เคยจบในอันดับที่ต่ำกว่าอันดับที่ 6 เลย และพวกเขาก็สามารถจบด้วยตำแหน่งรองแชมป์ตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่เลื่อนชั้นขึ้นมาด้วย แอร์เบไลป์ซิกนะครับยังสามารถคว้าโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ถึง 5 ครั้งจาก 6 ฤดูกาล และพวกเขาก็เคยไปได้ไกลถึงรอบรองชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้วในฤดูกาล 2019 ถึง 2020 และในฤดูกาลนี้พวกเขาก็ไปได้ไกลถึงรอบรองชนะเลิศในศึกยูโรปาลีกด้วย และล่าสุดนะครับแอร์เบไลป์ซิกก็มีถ้วยรางวัลแรกเป็นของตัวเองได้แล้ว หลังจากที่คว้าแชมป์เดเบโพคาลเป็นสมัยแรกได้สำเร็จ ภายใต้การคุมทัพของโดมินิโก เตเดสโก กุนซือชาวอิตาลี ผู้พลิกฟอร์มให้กับแอร์เบไลป์ซิก และคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับแอร์เบไลป์ซิก คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของแอร์เบไลป์ซิกที่แลกมาด้วยความเกลียดชัง วันนี้ผมโฟนตุงขอลาทุกคนไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปของช่องโฟนตุง และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ เว็บเดียวที่เรามั่นใจตามไลน์แอดด้านล่างที่คุณเห็น ถ้าใครสนใจกดเข้าไปลุยกันได้เลยครับ